สวัสดีจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้มาเจอกับแอลในห้องครัวนะคะ เพราะว่าทาดา แอลจะพามาเฮ็ดแยมจ้าเพื่อนๆเพราะว่าแอลไปเก็บแบล็คเบอร์รี่มาแบล็คเบอร์รี่ Brombeeren เนาะจ้าเนาะแล้วก็ไปเก็บ เรดเบอร์รี่ป่านะคะประเทศเยอรมนีก็เจ้าเอิ้นว่า Himbeeren เนาะจ้าเนาะแอลจะเก็บมาเฮ็ดแยมจ้าเพื่อนมันมีหน่อยก็บ่เป็นหยังจ้าแต่ว่าแอลอยากจะเฮ็ดให้เบิ่งนะคะว่าแอลเฮ็ดแยมจังไหนแบบใดเพราะว่าก็มีคอมเมนต์เข้ามาหาแอลนะคะแอลจะเฮ็ดแบบง่ายๆจ้าเพื่อนๆนะคะปกติแล้วประเทศเยอรมนีก็จะมีน้ำตาลโดยเฉพาะนะคะน้ำตาลทำแยมโดยเฉพาะนะคะน้ำตาลเฮ็ดแยมโดยเฉพาะนี่ก็จะมีชื่อว่า Gäriertes Zucker นะคะก็คือ Zucker ก็คือน้ำตาลผสมกับผงวุ้นนะคะแต่ว่าแอลจะบ่ใส่ตัวนี้มื้อนี้เพราะว่าแอลจะเฮ็ดแบบง่ายๆเพราะบางคนอาจจะมีน้ำตาลเฉพาะแยมหรือว่าบางคนอาจจะบ่มีเลยแค่มีน้ำตาลเฮ็ดหยังไดแน่โอเคเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันจ้าเพื่อนๆมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแยมรวมผลไม้จ้าเพื่อนเรดเบอร์รี่แล้วก็แบล็คเบอร์รี่นำกัน Himbeer und Brombeer เนาะจ้าเนาะผลไม้นี่นะคะก็ราวๆ700 กรัมจ้าเพื่อนด้วยที่แอลจะใส่น้ำตาลธรรมดาน้ำตาลธรรมดาของแอลจะใส่ 400 กรัมแล้วก็ใส่ผงวุ้นจ้าเพื่อนอยู่ประเทศเยอรมนีก็จะเอิ้นว่า Torteguss นะคะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันนะคะเพราะว่า แอลจะบ่ใส่น้ำตาลเฉพาะทางโดยการเฮ็ดแยมเพราะว่าบางคนก็มีบางคนก็บ่มีเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันจ้า เบอร์รี่นะคะผลไม้เนาะแอลจะเอาไปล้างก่อนจ้าเพื่อนจ้า โอเค ปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ขวดนะคะที่แอลจะเอาใส่แยมของแอลแอลจะทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าแอลจะเอามาต้มอีกที่หนึ่งเพื่อป้องกันแบคทีเรียจ้าเพื่อนนะคะ มันจะได้เก็บโดยกินโดนๆเนาะจ้าเนาะ ทั้งขวดทั้งฝาจ้ะแอลจะเอามาต้มน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเฮ็ดแยมกันจ้าบัดนี้ อันนี้คือแบล็คเบอร์รี่กับเรดเบอร์รี่นะคะ Brombeeren und den Himbeeren จ้าที่แอลไปเก็บมาจากป่านะคะแอลจะใส่เลย ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็ผงวุ้นที่แอลผสมไว้จ้าเพื่อน หลังจากนั้นแอลก็จะมาคนนะคะ เดี๋ยวแอลจะเอามาบดจักหน่อยนะคะ โอเค จ้าหลังจากที่เอาไปปั้นให้มันหยาบๆจักหน่อยเนาะบ่ต้องให้มันละเอียดจ้าเพื่อนนะคะแอลก็จะเอาน้ำมากวนแล้วเล่า10 นาทีจ้าเพื่อนจ้า นะคะเพื่อที่จะให้น้ำตาลมันละลายแล้วก็เนื้อผลไม้เอาสุกจักหน่อยนะจ้าเนาะนะคะ พอมันเดือดปุ๊บๆแล้วนะคะแอลก็จะรีไฟลงจ้าเพื่อนให้มัน ใส่ไฟอ่อนๆนะคะ เฮ็ดไปเนาะ เห็นไหมคะเราจะมาทำความสะอาดฝาขวดก่อน ก่อนที่เราจะปิดนะคะเราจะเทลงแบบร้อนๆเลยจ้ะเพื่อน โอเค ปิดฝาให้มันแน่นๆเลยจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราจะปิดฝาให้มันแน่นๆเลย จ้ะ แค่นี้แอลก็มีแยมกินแล้วจ้ะ เป็นปีโอเคแยมแบล็คเบอร์รี่กับ เรดเบอร์รี่ของแอลก็เสร็จแล้ว ง่ายๆตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยจ้าเพื่อน แยมแบล็คเบอร์รี่กับเรดเบอร์รี่ของแอลนะคะที่ไปเก็บมาจากป่าก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ถึงบ่ได้หลายนะคะก็บ่เป็นหยังเพราะว่าแอลเฮ็ดเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ้า นี่ก็คือการถนอมอาหารของแอลจ้าเพื่อนจ้าบ่ว่าจะเป็นแยม บอก นมฝรั่งนะคะหรือว่า Starkbeeren นะคะหรือว่า Johannisbeeren แอลก็จะเฮ็ดแยมไว้จังซี่จ้านะคะบ่ว่าจะเป็นนี่เลยเห็นบ่คะ น้ำผึ้งดอกฟันสิงโต แอลเฮ็ดเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วก็ยังโอเคจ้าเพื่อนนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะเห็นบ่คะเพื่อนๆอันนี้ก็คือแตงดองที่แอลเฮ็ดไว้เนาะจ้าเนาะแอลก็เอาไปกินได้หลายขวดแล้วนะคะมันก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีๆอยู่เลยจ้าเพื่อนนะคะแตงดองแอลเนาะนะคะส่วนนี้ก็คือเห็ดดองของปีที่แล้ว เห็ดดองของปีที่แล้วแอลก็ยังเหลืออยู่ขวดหนึ่งจ้าเพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือการถนอมอาหารของแอลจ้าเพื่อนนะคะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังจ้าใส่ใจทำใช้ใจทำนะคะรักในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่เราชอบและสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้าง รักกันชักกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนจ้าเพื่อนๆจ้าปากมีไว้ถามตามีไว้ดูหูมีไว้ฟังจ้าเพื่อนๆของใจอีหยังอยากรู้อีหยังถามนะคะอย่าเก็บไว้คนเดียวจ้า สวัสดีค่ะ